ในรอบ 6 เดือนแรกปีงบประมาณ 2559 ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ได้ดำเนินงานผลักดัน และสนับสนุนการบริหารการเปลี่ยนแปลงของกรมอนามัย ดังนี้ ด้านส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์เป็น1ใน 4 ของหน่วยงานนำร่อง ควบคุมอาการดาว มีจุดเด่นคือ ได้จัดทำขั้นตอนการปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพัฒนาโปรแกรมการลงข้อมูล ศูนย์ได้นำจิตประภัสสรตามแนวคิดแม่ชีสันสนีเสถียรสุด มาใช้ในโรงเรียนพ่อแม่ เพื่อให้เด็กมีพื้นฐานจิตใจที่ดี มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย สมองและจิตใจ และจัดกิจกรรมเด็กดีมีธรรมะ ทุกวันจันทร์แรกของเดือน เพื่อให้เด็กมีคุณธรรมและจริยธรรม พบว่าเด็กมีสมาธิและระเบียบวินัยมากขึ้น ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้จัดอบรมการจัดการมูลฝอยติดเชื้อในรพสต.สุ่มประเมินประสิทธิภาพ บริษัทรับเก็บมูลฝอยติดเชื้อ และนำเสนอปัญหาที่พบต่อที่ประชุมอสทจ.เพื่อดำเนินการต่อไป สำหรับการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ได้พัฒนาต้นแบบการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพในการออกข้อกำหนดท้องถิ่น เรื่องการประกอบกิจการสะสมวัตถุ หรือสิ่งของที่ชำรุดใช้แล้ว หรือเหลือใช้ พุทธศักราช 2559 และเฝ้าระวังด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เสี่ยง ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ นอกจากนี้ศูนย์ได้ดำเนินการบูรณาการ งานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำกรอบแนวคิดอำเภอสุขภาพดี 5 กลุ่มวัย และอนามัยสิ่งแวดล้อม นำไปแลกเปลี่ยนแนวคิดระดับจังหวัด อำเภอ ลงพื้นที่เพื่อเรียนรู้บริบทและเสริมพลัง ด้านการพัฒนาองค์กร มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ Blueprint for Change การนำเสนอ Roadmap ประเด็นพัฒนาการนำ 4 ประเด็น ได้แก่ การพัฒนาสุขภาพวัยทำงาน สนับสนุนตำบลจัดการสุขภาพแบบบูรณาการ ศูนย์เรียนรู้ด้านสุขาภิบาลอาหาร และพัฒนาระบบเฝ้าระวัง ด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ทบทวน Core Business Process จัดทำกรอบแนวคิด และ Action Plan ของ Data Center Knowledge Center Training Center และ Research Center ซึ่งในปีนี้ ศูนย์ได้รับงบวิจัยจากวช.วิจัยเรื่อง การเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุกับผู้ดูแล ในการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายใน และภายนอกบ้านของผู้สูงอายุ จังหวัดพื้นที่รับผิดชอบ ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น